สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรี ทางช่องยูทูบไทสีเกดชาแนล ตกค่ำย่ำเย็นครับพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศในรอบพลบค่ำเนาะ 5 โมงกว่าๆ โดยประมาณครับ มื้อนี้แดดเปรี้ยงเบิดมื้อเบิดเว็นครับ สมกับคำล่ำลือว่าฝนสิเซา ฝนสิเซามื้อนี้ว่าซั่น กะเซาอีหลีคือว่าพี่น้อง มื้อนี้บ่มีฝน มาสังเกตเบิ่งเมฆมื้อนี้ครับ บรรดาปุยเมฆก้อนใหญ่ แต่ว่ามันห่างๆ ครับ เฮาก็สิเห็นท้องฟ้า สีฟ้านี่แหละครับ ท้องฟ้าสดใสครับ มื้อนี้คนสวนคนงานเพิ่นเฮ็ด <laughs> ปาด ปานสิถมต้นกล้วยเลย <laughs> มื้อนี้เบิ่งพี่น้องคนสวนเพิ่นดายหญ้า ปู๊ด ถมเกือบมิดกอกล้วย เตียนให้กูเครื่องตัดหญ้าครับ พลังแห่งความสามัคคีเพิ่น ซอยกันฟัน บ่ได้เอาเกี่ยวเกี่ยวเด้ครับ เพิ่นลับเกี่ยวให้มันคมๆ เป็นคือมีดนี่ครับ แล้วเพิ่นก็ฟัน ฟัน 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 นะที่เห็นอันที่นี่ ฝั่งนี้ก็ฟันไปวังหันนี่ครับ มันก็ยังฮกอยู่ ฝั่งนี้แปนมาแล้ว เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนี่แหละครับ ความเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ สวยงามแบบธรรมชาติครับ นี่เอาไว้จั่งซี้ พวกจิโปม พวกอิหยัง <laughs> ขี้คังคากอิหยังมันก็สิเข้ามาอยู่ครับ เข้ามาอยู่มาวางไข่ พวกจิโปม จิหล่อ จิ้งหรีดนี่ล่ะ มันก็สิอาศัยอยู่นำครับ ความเป็นธรรมชาติ ป๊าด แดด 5 โมง 5 โมงเกือบเคิ่งครับพี่น้องนี่ 5 โมงเย็นนะครับ เบิ่งแดดเปรี้ยงเปรี้ยง มื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดพักผ่อน ตามที่พี่น้องพี่ป้องปายได้ติดตามข่าวตามข่าวนั่นแหละครับ เพราะว่าทางด้านโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ซ้อมเนาะ ซ้อมทั้งวงใหญ่ ซ้อมทั้งวงน้อย ซ้อมแดนเซอร์ วงน้อย สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็กำลังซ้อมลำเรื่องนำ แดนเซอร์ก็ซ้อม ศิลปินก็ซ้อมเพลงนำ คลุกคละเคล้ากันไป อีกประมาณบ่ถึงเดือนครับ ไม่ถึงเดือนสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็สิเปิดฤดูกาล แล้วก็บ่ถึง 2 เดือน สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเปิดฤดูกาล สมใจอยากครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ ได้รถแห่จากจังหวัดชัยภูมิเนาะ ไทยรถแห่ จากเสี่ยอาม ที่ให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นซอยเว้าซอยขอบรรดามิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ FC กดซับสไครบ์ให้เพิ่น กดเยี่ยมให้เพิ่น กดติดตามให้เพิ่นนั่นละ 20,000 ซับผ่านไปแล้ว สมใจอยากครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ 31 นี้เจอกันแน่นอนไทยรถแห่ เสี่ยอามจัดให้พร้อมกับจองตั๋ว จองโรงหนังหนึ่งโรงหนึ่งรอบ คายอ้อหนึ่งรอบ ให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้เบิ่งได้แยงพร้อม นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าบารมี มาอาศัยไพเพิงบุญญาบารมีของอีหล่าน้อยก็ว่าได้ บรรดามิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ FC หลากหลายคนที่เป็น FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้เข้าไปกดติดตาม ให้เพิ่นถึงแสนซับ เพื่ออยากเห็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นไปบนรถแห่นั่นล่ะครับพี่น้อง นี่ด้วยความฮักความแพงครับ ความฮักความแพงจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ฮักจริง ฮักโดยบ่ได้หวังอีหยังจากอีหล่า บ่ได้หวังเงิน บ่ได้หวังคำ แต่หวังอยากจะให้อีหล่ามีความสุข หวังอยากจะได้ความสุขจากอีหล่าเช่นเดียวกัน เมื่อคืนจนอีหล่าว่า อุ้ย ผู้บางคนฮักหนู ฮักอีหลีอีหลอ เสพหนูอีหลีอีหลอ จนว่าคอมเมนต์มาบอกว่าหาสำนักหรือหายาอีหยังมากินให้มันเลิกเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นั่นล่ะคือความฮักความแพงเนาะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนก็ติดตามเบิ่งแยง บ่ได้พ้อคลิปมื้อนี้ รอท่าเบิดมื้อ เบิ่งแต่ว่าพ่อเอกถ่ายคลิปบ่จักคลิปครับ ในระยะไม่กี่นาทีนี่คนเบิ่งเป็นพัน ถือว่าเป็นช่องยูทูบที่บ่ได้ถ่ายทำอิหยังมากมายครับ คือมันมีจุดขายในโตอยู่แล้ว มีแรงดึงดูดในโต บ่จำเป็นต้องถ่ายหลากหลาย เป็น 10 เป็น 20 พ่อเอกถ่ายมื้อละสองสามคลิป เพิ่นก็สามารถที่สิมีรายได้เลี้ยง รายได้ซัพพอร์ตค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้ บ่ว่าจะเป็นเงินจากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้มาจากมาลัยช่องยูทูบก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งที่ซอยในการซัพพอร์ตรายจ่ายของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ก็ด้วยความฮักด้วยความแพงของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่แหละครับ จั่งเฮ็ดให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ครอบครัวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีวันนี้ สิ่งที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดตอบแทนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ นั่นก็คือสร้างความสุขให้ สร้างคุณงามความดี ฝึกฝนพัฒนาตนให้ก้าวหน้าในลำดับต่อๆ ไป คือการพัฒนาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่บ่ได้หยุด บ่ได้เซา สมกับที่ได้รับความไว้วางใจให้มาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ระดับโลก อย่างเถ้าแก่น้อยเนาะครับเนาะ EP นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล สบายดีครับผม